ไผ
กินปลาเนี่ยนี่
ฮะ
ปลาเนี่ย
โอ้ เพิ่นอยากกินปลาบ่ โอ้ อยากกินปลา เพิ่นอยากกินปลาท่านผู้ชม คันมายามเพิ่นอีกอยากกินปลาว่าซั่น โอ้ย หยัง งัวแน่บ่ ปิ้ง เออ ปิ้ง เพิ่นว่างัวปิ้ง เออ ควายติหั่น เพิ่นเว้าหา ควายติ ควายปิ้งติ ใส่จั่งใด โอ้ นางน้อยหย่ำแนวนี้เนาะ มันบ่ขมบ่แหละ บ่เบื่อบ่ หย่ำใส่ให้เลือดมันหยุดท่านผู้ชม เพิ่นว่า เช็ดเลือดออกสองสามเทื่อแล้วก็ยังอันนี้อยู่
ไอ้ใบหญ้าเพิ่นใส่
มันอันนั้น มันยังมีน้ำอยู่นี่
จ้ะ
น้ำอยู่ในนี่ สนับสนุนโดย นินเฟีย เซรั่ม สูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบาง แพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ บางเบา ซึมง่าย บ่ก่อเกิดให้สิวอุดตัน สนใจ ไลน์แอด NC Shop หรือ Facebook นินเฟีย thailand สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องนาสิไปช่วยเหลือเบื้องต้นแม่เฒ่าที่เพิ่นปากกือท่านผู้ชม คนอยู่หมู่บ้านคอนไหล เมืองนครปากเซ แขวงจำปาสักเนาะ สะพานสายบุญ เพิ่นแนะนำมาเนาะ ว่าน้องนาเห็นแม่เฒ่านั่นเป็นตาอีโตน ลาวอยู่เฮือนคนเดียวว่าซั่น เวลาฝนตกก็นอนโคตรอยู่ว่าซั่น หนาวเนาะ อยู่เฮือนหลังน้อยๆ เป็นคนปากกือท่านผู้ชม เฒ่าแก่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นขาเป๋ขาเขแน่ เวลาสิย่างไปกะค้ำไม้กันเท้า ค้ำตั่งไปนะท่านผู้ชม ย่างไป อยู่ตามลำพังคนเดียวเนาะ ไปเบิ่งกันเลยว่าสิแม่นแม่เฒ่าเพิ่นชื่อหยัง ไปถามข่าวๆ เพิ่นเนาะ โอเค ปะ ใส่แบบใด
เขาหยำ
ฮะ
เขาหยำ
เออ มาใส่ให้ช้าเด้ บ่มีของติดบ่าท่านผู้ชมเอ้ย อยู่ป่าอยู่ดงเนาะ
โอ้ย
ฮะ
อันนี้นะ
ใส่จั่งใด โอ้ นางน้อยหย่ำแนวนี้เนาะ มันบ่ขมบ่แหละ บ่เบื่อบ่ ยามใส่ให้เดือดมันหยุดท่านผู้ชมเพิ่นว่า เช็ดเลือดออกสองสามเทื่อแล้วก็ยังอันนี้อยู่
ไอ้ใบหญ้าเพิ่นใส่
มันอันนั้นมันยังมีน้ำอยู่นี่
มันจะ จบ จ้ะ
น้ำอยู่ไหนนี่
บัดเลือดมันเศร้าออกจากกระบงมันออกเอาน้ำบง
โอ้ให้เดือดมันเศร้าออกก่อนบ่
โดย มาเออ
ขอบใจเด้อหน่อยเด้อ
โดย
นี่ท่านผู้ชมดูถือเอื่อยชื่อแม่ยังเกาะแม่ยัง
ไม่ใคร ไม่เฮีย
แต่ว่า
ไม่ใครแต่ ไม่เฮียก็ว่าไม่เฮียแน่
โดยแต่ว่า อันนั้นพอพนี้ป้าเนี่ยท่านผู้ชมเนาะ
โดย
พอบ่ได้มายามเลยบ่
โบ
ได้มายามเลยเนาะไปน้องมีเก่าโคตรนั่นเด้ท่านผู้ชม ใจดีเด้อเพิ่นเห็นเดือดน้องนาออกร้ายเพิ่นว่า เอาหญ้าหยังเกาะ
อย่าเพื่อ
เอาหญ้าเพิ่นใส่ตี้เอื่อยเพิ่นว่าเด้เพิ่นปิดเอาเนาะ นี่บ่ค่อยได้ติดบาทเอาท่านผู้ชมมีแต่ใส่จังซี่เอาเนาะ
โดย
อ่ะใจเด้อตรงนี้ใบจังซี่บ่
โดย โดย บ่สั่นเอา ถุงยางหัดไว้ก็ได้
ถุงยางหัดไหวบ่
โดย
โอ้ให้เดือดออก
เออนี่
เดือดยุดเดือดเคลียร์ออกเนาะบัดนี้เนาะทำไมเนาะ
อย่าออก
เอ้ยออกเด้อ เออออกเด้อเด้อ มันจะเป็นแบบขูดไปเนาะขูด หลายห้อย
มัน
3-4 ขูดแสบๆหน่อยนึง
ไปมันก็หัก มันหักค่ะ
ขอบใจเด้อหน่อยเด้อ
โดย
บองน้ำออกให้ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเอื้อยเพิ่นสิไปเป็นล่ามให้เนาะ แปลภาษาแม่นเฒ่ากึกเพิ่นว่าเอื้อยชื่อหยังเด้เอื้อย
ยายเคิก
ฮะ
ยายเคิก
ชื่อเอื้อยเกิ้งเพิ่นอยู่แถวนี้ท่านผู้ชม นามาหาบ่าวหลาเนาะดี
ไปเองเมื่อกี้
<laughs> บ่าวหลาว่าสิเป็นคนแปลให้ ใส่ภาษามือเด้อมื้อนี้เด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย ย่างเข้าไปในนี่เนาะ ไปป่าในดงท่านผู้ชมรถเข้าบ่ไหลเนาะ รถเข้าไม่ได้ ไปเบิ่งถาม ยามถามข่าวถามข่าวเนาะ นี่น้องเมฆท่านผู้ชม น้องเมฆทักผมงามเด้อมื้อนี้เด้อเอากาแฟไปให้แม่เฒ่าบ่ฮะ
ดูดแล้ว เปื่อยหมดท่านผู้ชมเข้ามาฮอดปลาพอดีเปื่อยก่อน
<laughs> น้องเมฆติดกาแฟปานคนใหญ่ท่านผู้ชมเลย คอยางเด้อ สบายดีแม่เฒ่า
เราบอกว่าเป็นแล้ว
โอ้ ตลบ
แต่ว่าเออเออนะวะ เออ เออ เช่า อย่าไปเนาะเออ ผู้เดียวแล้วเราบ่อยู่นำเขา
อยู่ผู้เดียว
โอ๊ย
โอ้เจ็บขาเพิ่นเอากระซ้างให้แล้วนั่งอยู่หั่นแหละ
เออ
เพิ่นย่างหั่นแหละ
โอ้ตั้งของยางบ่
เออ โอ้อันนี้เป็นตู้เพิ่นจับย่างเออ
เออเออนี่เขาบอกเพิ่นเบานะ
เออเออเออเพิ่นว่าถามเบิ่งหั่นว่าแม่เฒ่าชื่อหยังว่าสิ
จ้ะ
ถ้ามึงหมอน
มีแต่เขา
โอ้เพิ่นฮู้
เราบ่จักสิ
มีแต่ว่าแม่เฒ่าเกิดเนาะ
แม่เฒ่าคือ
บ่จักเว้าเออเพิ่นว่าเครื่องดีแล้วบ่ใส่เพิ่นว่าบ่
เออน่าฮักเด้อ
เอ อ
อืม
เอามาให้เพิ่นเพิ่นว่าบ่
ขอเครื่อง
โอ้เพิ่นว่าเสือนะ
เออขอเสือขอเครื่อง
โอเคโอเคจะมาให้เด้อ
เออเออ
เออมันเปื้อนได้เพิ่นว่า
เออ
โอ้ของยางเพิ่นว่าไม้กันเฒ่าบ่ไม้กันเฒ่า
สิเอามาให้เด้อสิเอามาให้เด้อ
อืม
กินข้าวแล้วบ่กินแล้ว
กินแล้วเออเออกินแล้ว
อยู่กับไผ
ผู้เดียวเออผู้เดียว
โอ้คัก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 
บ่ต้องแม่อย่างนี้
เออ
ปินนามาซื้อกล่องไอ้ที่หันหลังใส่ลา
เอ้ยมามามาจับเอ้ยสิไปแปล
โอ้จักเสยลากลัวแล้วยังสิหันไป
อืมโอ้เพิ่นว่านั่งงามๆก่อนเพิ่นว่าเออเอาได้สังกะสีใหม่ท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าสังกะสีตัวเก่าเพิ่นนำฝนหัวลงใส่เนาะนำฝนหัวลงเด้อไผใจบุญอยากช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นกะช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นได้เนาะอยู่คนเดียวปากคือท่านผู้ชมเอ้ย
นบไปสิ
บ่มีลูกบ่มีแฟนบ่มีผัวเนาะ
นี่เฮ็ดจังซี่นี่
อยู่คนเดียวนี่เพื่อนเพิ่น
เออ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 จักเฉยล่ะ
เจ้าดินี่ผู้เบิงคนเบิงแม่เฒ่าแล้วค่ะเขาเบิงแม่เฒ่าแล้วเจ๊ทีแม่เฒ่า
เจ้าอันสิเจ้าเล่าเจ้าอันเฮ็ดจังซี่
เออยิ้มงามขนาด
เขินอีก
เขินตลอดนะคะเป็นท่านผู้ชม
ย่างเข้าบ่อีแน่เธอนึงหัน
เออย่างเบิ้งย่างย่างนะแม่เฒ่าแข็งแห้งบ่ของขำเพิ่นท่านผู้ชมของขำเพิ่นได้นี่ตังเนาะ
ย่างอีกวันนึงเออ
ไผมีจิตใจอยากช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นก็ช่วยเหลือได้เด้อ
เพิ่นเคยลมตังแตกหมด
เพิ่นย่างแถวนี่แหละ
เอาแน่
ตังแตกก็ยังเอาอันนั้นนั่น
ย่าง
ยิบยิบยิบใจให้ตังดี
ย่าง ย่าง
เออออกกำลังกายออกกำลังกายแม่เฒ่า
เออย่างบ่บ่
ออกกำลังกายจะได้
เออเออเจ็บ
โอ้เจ็บแอวท่านผู้ชมตีโตน เอาย่างจั่งใด
เกาก้น
ย่างจั่งใด
ออก เพิ่นว่าออก
โอ้ ย่างจั่งซี้ เออ เพิ่นก็ย่างหลิ้นในแถวนี่เนาะ ได้ออกไปแถวนอกอยู่บ่ล่ะ
ไปหั้นไปนี่แหละ
ได้ออกไปแถวนอกอยู่บ่
ไปหั้นเด้ ไปพู้นได้
มื้อวานนี่เด้ ลาวไป ไปกอกาแฟนำข่อยว่านี่
ไกลหั่น
โอ้
แล้วย่างคืองับ เมืองับไปพู้น พักผ่อนไปเท่าใดเทื่อ
โอ้ เมื่อยแล้วเพิ่นว่า
เออ เพิ่นว่า
โอ้ย จั่วน้อยจะมาห้อยรถกูเว้ย เขาว่าให้ไปอยู่วัด คนยังมาอยู่
โอ้ เพิ่นเฮ็ดโอ้โอ้จั่งซั่นหั่น เพิ่นเจ็บหยังหะ เพิ่นเฮ็ดโอ้โอ้จั่งซั่น เพิ่นว่า
จี้ใส่แอว เพิ่นเจ็บแอว
โอ้ เจ็บแอวบ่
เพิ่นเคยล้ม มันก็จะ
เขิน เขิน เจ็บแอว
แต่บ่งาม
กินหยังแม่ อันน่ะ มาอีกแม่เฒ่าอยากกินหยัง ถามเบิ่งหั่น มาอีกแม่เฒ่าอยากกินหยังว่าสิ เอาบ่ล่ะ ว่าคันเพิ่นมาหาอีกแม่เฒ่าอยากกินหยัง เอา
ลาวบ่จักเว้านะว่าอยากกินหยัง
คงบ่มีแนวซี้ให้ลาวเบิ่งเนาะ เออ ไผ
กินปลาเนี่ยนี่
ฮะ
ปลาเนี่ย
โอ้ เพิ่นอยากกินปลาบ่ โอ้ อยากกินปลา เพิ่นอยากกินปลาท่านผู้ชม คันมายามเพิ่นอีกอยากกินปลาว่าซั่น
โอ้ โอเค โอเค
ปลาหยังเพิ่นเว้าหะ
ปลาดุกบ่ บ่ ปลาปิ้งเฮานี่แหละนี่ ตัวใหญ่ส่ำนี้ โอ้ ปลานิล
โอ้ เพิ่นว่าโตส่ำ 3 นิ้วนี่เพิ่นว่า
ทางนี้แล้วก็อยากกันเบิดแหละ ถามเราก็อยาก
กินเนาะ กินเนาะ
ไปกินบ่
มาอีกอยากกินปลาเพิ่นว่า
กินอีก
เออ
เห็นบ่
โอ้ย หยัง งัวแน่บ่ ปิ้ง เออ ปิ้ง นั่นน่ะ งัวปิ้ง เออ ควายติหั่นเพิ่นเว้าหะ ควายติ ควายปิ้งติ
เออ เว้าหลาย
ควายปิ้งเพิ่นว่า แนวมีเขาแหละมาปิ้งหั่น บ่จักงัวจักควายเด้เพิ่นว่า เออ เข้าใจเด้อ เพิ่นเข้าใจเนาะ ไปกินหยังแม่นเพิ่นว่า มีเขาแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้
ไผมักเลขก็ไปแปลเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ เออ เลขสิออกหยังถามเบิ่งค่ะ บางทีเฮงเดี๋ยวแม่เฒ่าสิได้กินงัวปิ้งบ่จัก ควายปิ้งบ่จัก เอาลองเบิ่ง อันน่ะ บอกเลขหลานแด่
เลขมันบ่ได้เลขเลย
บ่จักบ่ บ่จักเนาะ โอ้ มีแต่ขำไปจั่งซี้ท่านผู้ชมเอ้ย
ตั้งมาให้ใหม่ แล้วก็ผู้ใจบุญเนาะ ที่ว่าอยากช่วยเหลือบริจาคเรื่องแนวนี้ก็มาช่วยเหลือเพิ่นได้ท่านผู้ชม
โอ้ เจ็บแอวแน่เพิ่นว่า เจ็บแอว
กระโปงมันหัก
ใช่ เออ เป็นหยังจั่งหัก
แล้วล้ม
โอ้ ล้ม แม่เฒ่าบ่ตรง
เขาไปไว้ให้เราที่
เออ เออ เออ
ไก่มัน
เขาในเฮือนคนนั้นเดือน
เอาเข้าไว้ในเฮือนให้เพิ่นน้องมี่ ต้มกินเด้อเฒ่า แม่เฒ่า อันต้มกิน ต้มอันน่ะ ต้มหมี่กินเด้ ต้มกินเด้อ ไฟ ใช่
แต่มันยากอยู่บ้านข่อย เขาจ้ำกันเลย
ลูกเด้ ลูกเด้
มีลูกบ่
จ้ำให้เด้อ บ่อยู่ ลูกเด้ ก็ดีแต่ว่า
ลูกอยู่ไส อยู่ไส
ลูกเพิ่นอยู่ไสเอื้อย
บ่มีลูก
ถามเพิ่นเบิ่งหา
มีแต่ผู้เดียวเพิ่นหั้นแหละ
อันนี้ร้านเนาะ
เออ ลูกเต้าก็บ่มีท่านผู้ชมเอ้ย
เต้าก็บ่มี
แฟนเพิ่นเด้ แฟนเด้ ถามเบิ่งหั่น ถามเบิ่งหั่น แฟนเด้ว่าซี่น้องมี่
คู่เด้
มีบ่ ถามเบิ่ง
บ่มี
บ่มีบ่ เพิ่นว่าจังซั่น
ลาวเว้าไปเลยนี่ มีแต่ไผสิเอากับเพิ่น
งาม ผู้ใดก็งาม ผู้ใดก็งาม ไผงามค่ะ
เออ เพิ่นว่าแฟนเพิ่นงามว่าจะเด้
เออ แฟนเพิ่นงาม
เออ บ่ได้มี เว้าไปเลย แม่เฒ่าค่ะ เขาว่าบ่มี แม่เฒ่าก็ว่ามี
ก็บ่มีเนาะ เกินเนาะ ก็ได้เกิน
นี่
โอ้ เพิ่นว่าหมอนี่แฟนเพิ่น เพิ่นว่าบ่าวหล้า โอ้ย เยี่ยม เพิ่นว่า เพิ่นว่าคนที่พามาอันแฟนเพิ่น เพิ่นว่าบ่าวหล้า
โอ้ เพิ่นสิเอากับเพิ่น
โอ้ เพิ่นว่าอยากมีอยู่ อยากมีคนหล่อๆ เพิ่นว่าเนาะ อยากมีคนหล่อ เพิ่นว่า
งาม
เออ โอ้ แข้วงามเว้ย ถ่าย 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 ยิ้ม ยิ้มแด่ ยิ้มเบิ่งแข้วแด่ ยิ้มแด่ติ บอกเพิ่นแด่ เอาล่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มติ เออ ดังโม้ขนาดจังพู้ แม่เฒ่างามเด้อ งามเฮ็ดจังได๋ งามเฮ็ดจังได๋
งาม อันนี้งามนี่เฮ็ดเลย
งามเฮ็ดจังได๋ เว้าย่องเพิ่นเบิ่งหั่นเอื้อยว่า เขาว่าเจ้างามว่าซี่ เขาว่าแม่เฒ่างาม
เด้ เด้ ว่าเลยเด้งาม
เพิ่นเว้าบ่
งาม เพิ่นว่า
เออ แม่เฒ่า ยิกกูด กูด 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 เออ งามเด้อ โอ้ เพิ่นเคี้ยวหมากบ่ เอาบ่ ของเคี้ยวหมาก เอาบ่ ถามเพิ่นเบิ่งหา ฮะ
เพิ่นแฮงมักเด้อหะ
เพิ่นมักบ่ ถามเบิ่งหั่น เอาบ่ แล้วสิเอาของเคี้ยวหมากมาให้
สิว่าจังได๋ของเคี้ยวหมากนี่เด้อ
เอาล่ามล่ามล่ามเว้าสู่เพิ่นฟัง อันเอาบ่ของเคี่ยวหมากก็สิ
เอาบ่ของเกี่ยวมาค่ะ
เว้าเบิ่งค่ะ
จักสิว่าจังได๋เด้อโอ้ยกูบ่จักสิว่า
สีใส่ปากที่สีใส่ปาก
สิใส่ปากว่าจังได
งามมีแต่งามอย่างเดียว
<laughs>
เอาขันหมากแล้วมาเอาขันหมากแล้วมาไป
เออเอาบ่แล้วสิเอามาให้ว่าสิแล้วก็
เดี๋ยวๆสิลองเบิ่ง
เอาให้น้องมี่เว้าเบิ่ง
เออเอา
งามงามอีกแล้วงามอีกแล้ว
ก็สิเอา เดสิใส่เบิ่ง
อันนี้นะ
โอ้ยบ่ของเขียวหมากเพิ่นบ่เอามาเพิ่นน่ะนี่เอามาให้เจ้าเอาบ่ว่าสิเออเอาบ่เพิ่นว่า
เอา
เออใช้ของเขียวหมากเพิ่นเอื้อยเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่มีแบบใดแดของเพิ่นนี่เบิ่งตี้เพิ่นว่าโอ้ของเขียวหมากเพิ่นท่านผู้ชม
มีปูนมีไอ้
เออปูนบ่
ปูนกระปอกหญ้ากระปอกหญ้ามันเขียว
เสียดเปลือกเมื่อ อันนี้เป็นอีหยังอันโอ้ปูน
โอ้เพิ่นใส่กล่องกะปิเนาะ
ปูปู
มันมีกองมีกองหรอก
เออเอากระตางามๆกับอันนั้นของเขียวเอาบ่
เอา
เอาบ่
โอ้จัก
โอ้เพิ่นฟังคือเออคือจักเบิดเนาะ
ว่าบ่เป็น
เออฟังแบบจักเบิด
มันแล้วก็บ่ได้ยิน
เอาเคี่ยวให้เบิ่งแหน่เคี่ยวให้เบิ่งแหน่เคี่ยวกินกินบอกเพิ่นเบิ่งหาว่าเคี่ยวให้เบิ่งแหน่ของเพิ่นแต่ว่าของเพิ่นหั่นมีบ่ครบเนาะเพิ่นมีบ่ครบเนาะเอื้อยเนาะของเพิ่นเนาะปกติมีหลายอย่างกว่านี้
ยำให้เบิ่งแหน่
เออเว้าละ
<laughs> เออบ่ล่ะจักบอกเด้อเออ
เอามีดมาให้เพิ่นแน่
โอ้ตัดให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
เอามีดมาแล้วแน่แล้วถามหามีด
มันมีในกระทง
เฮือนเพิ่นหลังน้อยๆท่านผู้ชมเอ้ย
ไม่แล้วแน่มีด
หลังน้อยๆจังซี่เนาะหัวอยู่บ่หัวอยู่บ่เฮือนเพิ่นนอนเฮือนก็หัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ฝนตกอยู่มากองแต่เฮือน
เลยอยู่
เออเพิ่นว่าเว้าหลาเขียวนำเพิ่นบ่เพิ่นว่า
ลองมึงหลายจะครับ
<laughs> มาตี้เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้น
โอ้ไหวเป็นไหว
อืม
เรามาเกี่ยว
เอา
<laughs>
เพิ่นเขิน
โอ้เขินเขินท่านผู้ชมอีกอืม
ยาที่แถว
อ่ะอ่ะ
น่ะ
เย่ เออ คันว่ามายามอีกแม่เฒ่าอยากได้หยังถามเพิ่นเบิ่งค่ะ เบาละดำอันน่ะ
จักสิถามแล้วดอกเราเด้อ
แล้วมันจักว่าเอาบ่นี่ นี่นี่
เออว่านอนหัวร้ายว่าซั่น
นี่นะนี่
นอนคดอยู่เอาบ่
เอาบ่นี่ นี่นี่
ก็สิเฮ็ดให้งามๆบ่
เอาเฮ็ดให้งาม
เออบ่ให้มันหัวให้มันหนาอยู่ก่อนเก่า อืม
เออ
เออเอาเพิ่นว่า
เออ
โอ้โอ้
มีนักแป้มาอีก
นักแปะไรนี่เออ
อืม
จะไม่
เอาเพิ่นว่าเยี่ยมเยี่ยมเพิ่นว่า
น่าหักกับท่านผู้ชมตัวน้อย
<laughs> เออ
อารมณ์ดี
เพิ่นว่าเอาเพิ่นว่าเอ้ยเขิน
นี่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 เนี่ยนี่นี่
เออเกือบ
นี่
เกือบเอาบ่เกือบ
เอา
โอ้ยอยากได้แบบของข่อยบ่เพิ่นว่า เออเพิ่นอยากได้เกือบแบบนี้เพิ่นว่า
เออโอ้ยตายแล้วนี่
อืม
สิจะไปป้าเกือบเมื่อแล้ว
บ่นอนเพิ่นเด้ล่ะบ่นอนเพิ่นมีอยู่บ่ ไปเบิ่ง บ่มีบ่ไปเบิ่งทางในเนาะ
เปิดเปิดเปิด
บ่เปิด
มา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 
อ่ะน้องนาเข้าไปเลย
เลยมองนอนเพิ่นท่านผู้ชม มีแต่ผ้าห่มพื้นเดียวกับอันนี้เนาะ
ว่าก็จะว่าฝนตกแล้วไปอยู่ข้างๆเนาะทางข้างหัวหมด
เออมันหัวเด้บางทีมันสี
เออ สังกะสีมีแต่เก็บมาตัวเก่านี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย กะต้นมะคุงแม่เฒ่าเพิ่นท่านผู้ชม ห้ามมีไผมาลักของเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเด้อ <laughs> เถินยาวขนาดคุณนะ โอ้คุณได้สิเอาละ
ฉันซุ่มนั้นบ่ได้ลงนะข่อยตาแปลงมันทับ มันสูงกว่านี้
ไผเพิ่นถาม บอกชื่อเด้บ่าวหลา
บ่นี่มันก็
บ่ได้ยินคือเก่าแม่นบ่ โอ้
หอยนะหั่น
เพิ่นว่า
โอ้มันขาดแล้วว่ะดิ
โอ้ เสื้อซ้อน อยากได้เสื้อซ้อนท่านผู้ชม แต่อีโตนเพิ่นบอก
เนาะ แม่ว่าเฒ่ายังนุ่งเสื้อซ้อนอยู่ท่านผู้ชม
มันฮัดโพดเพิ่นว่า
ของกอมันขาด
เออ เพิ่นว่าของกอขาดบ่ เสื้อกับซิ่นนี่แหละเนาะแม่เฒ่าเนาะ ที่เพิ่นอันนั้น กับอันนั้นแหละ บ่อนนอนนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย อันนั้นของสังกะสีเก่า พอได้เฮ็ดให้อยู่ดีกว่านี้แน่เนาะ ท่านใดอยากช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นกะติดต่อมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เพิ่นแนมเบิ่ง
ยิ้มเลย เขินเลย
อารมณ์ดีนะ
<laughs> เอ้า
คันว่าสิเว้าหยังกับท่านผู้ชมก็เว้าบ่เป็นคือเก่าเนาะ เอ้ย หน้าตาดีขนาดแม่เฒ่า มีแต่ยิ้ม
แปลงเลือดอีกนะ
ไผ เพิ่นถามไผ ไผนะ เพิ่นว่านี่ เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดหยังหั้นนะ เพิ่นถามว่าไผ เพิ่นว่า งามเนาะ เพิ่นว่า
เออ บอกเพิ่นว่าคนงามพอ
<laughs> งาม เพิ่นแนมเบิ่ง เพิ่นว่างามเนาะ เสื้ออีหยัง เพิ่นว่าเป็นเสื้อเฮาอีหยังหั่น งาม เพิ่นว่า โอด เพิ่นว่า โอ้ เข้าไปนอนท่านผู้ชม อ้าว ขึ้นเฮือน เพิ่นเฮ็ดของกินเองเพิ่นติ
มีแต่พวกนี้
คน โอ้ คนข้างเฮือนเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ โอ้ เพิ่นนั่งเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะ
เฮ็ดบ่ได้เด้
พักผ่อนอยู่บ่ยามเว็นหั่น เพิ่นไปหาอีหยังเด้อเอื้อ
แล้วบางทีเราไปตัดพ้อย คือว่าเนี่ย พ้อยหญ้าขัดอีหยังแล้วก็ไปค่ะ
อันนี้ของขายเนาะ จับมาแม่นางน้อยมาให้เพิ่นเบิ่ง
ใช่
อันนี้ของขายนะคะ
พ้อยหญ้าขัด
โอ้ พ้อยหญ้าขัดนี่ท่านผู้ชม อุดหนุนแม่เฒ่าเพิ่นแน่เด้อนี่ เอาไปขายจังซี่ อันนั้น หลกหญ้าหลกหยัง เออ ขายจังซี่ ไผอยากซื้อซอยก็ซื้อเนาะ ขายจังได๋แหละ เท่าไหร่แม่เฒ่า เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ เท่าไหร่สิซื้อซอยหั่น เท่าไหร่ 5,000 บ่เพิ่นว่า เออ มา มา ข่อยซื้อซอยไปปัด ปัด พอได้ปัดเฮือนเนาะ บ่เอาบ่เพิ่นว่า
สั่นได้
โอ้ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ โอ้ เพิ่นว่าต้นนี้เพิ่นเอาไว้ปัดเฮือนเพิ่นเอง แต่ว่าของเพิ่นไปตัดขายหั่นยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ
นี่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เด้ เพิ่นตัดบ่ได้เด้ เพิ่นครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นตัดบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้เด้นาง
มีแต่เก็บ เก็บอันนั้น มันมีผัก มีหญ้าแถวนี้ก็เก็บเนาะ นี่ท่านผู้ชม ตีต้น เจ็บขา เจ็บขา โอ้ เพิ่นสิเข้าเฮือนเฮ็ดจังซี่ ซ้ำสิขึ้นได้เนาะ
เปิดประตูให้นี่ละ
นอนเว็นบ่ นอนเว็นบ่แม่เฒ่า
จุบเลยนี่
เออ ระวังเด้อบ่าวหล่า โตหนัก ระวังเฮือนแม่เฒ่าหักเด้ นี่ท่านผู้ชม สังกะสอกสังกะสีแหละ คันว่าอยากแบ่งปันช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ แต่อีตนมึงพู้น อยู่คนเดียว บ่มีลูกบ่มีผัวดอกท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นอยากมีแฟนอยู่เพิ่นว่าเอาคนดอๆเพิ่นว่า ฮะเพิ่นเว้าหยัง
เอาใหม่ไปแน่แล้ววะ แต่ก็เอาใหม่
โอ้เอาไม้มาเฮ็ดหยัง
สิคำพากัง
เน็บเน็บ
โอ้นี่ผ้ากางไว้ นี่ผ้ากางไว้เออบ่อนนอนเพิ่น มีอยู่บ่แหละผ้าห่มค่ะ เออมีอยู่โอ้มานอนนำกันเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเอิ้นว่าหลาว่ามานอนนำกันเพิ่นว่า เอ้ยแม่เฒ่าน่าฮักขนาดโอ้ยเออเจ็บ
แล้วเจ๊
ตัวอีโตนเจ็บหลังเฮ็ดจั่งใดได้เนาะสิแก้ไขจั่งใดได้เนาะบ่ให้เจ็บหลังนี่ อีโตนเด้ สู้ๆเด้อแม่เฒ่า สู้ๆ เฮ็ดจั่งใดสู้ๆเฮ็ดจั่งใด เด้เฮ็ดเป็นเด้อว่าเพิ่นนอนจั่งซี้ คันฝนบ่ตกก็ไคแด่ท่านผู้ชมเอ้ยก็พอได้นอนไปเนาะคันฝนตกมานี่เปียกเบิดเพราะว่ามันเป็นรูเป็นรูเลยท่านผู้ชม เป็นรูเป็นรูเบิด
แต่เพื่อนแม่ไม่ไม้
มีคนข้างเรือนแหน่เบิ่งแยงเพิ่น
ก็ตายเลี้ยงลูกสี่คน
คนข้างเรือนเบิ่งแยงเพิ่น หากินบ่ได้ดอกเฒ่าแล้วปกติเพิ่นก็ ตัดฟอยไปขายตัดหญ้าไปขายเด้
เดี๋ยวนั้น
หญ้าฟอยหญ้าคัดเด้ท่านผู้ชม ต้นฟอยหญ้าคัดเด้
ลูกไผ่ผู้ละเสีย
ตัดไปขาย5,000
ไข่โกกเรา
แม่เฒ่าพักผ่อนเด้อบ๊ายบายพักผ่อนเด้อบ๊ายบายหน้ามายามใหม่เด้อ บายเด้ บ่ได้ยิน หูหนวกมันก็บ่ได้ยินนำเนาะท่านผู้ชมเนาะอะ ท่านใดอันน่ะช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นก็ช่วยเหลือได้เด้อ คือน้องนาว่าแหละเป็นดังกะสีข้าวปลาอาหารแห้งเนาะ และดังสีก็เพื่อว่าเพิ่นนอนสบายแด่ ยามฝนตกก็นอนโคตรหนาวว่าซั่นมันรั่ว
มันจะซีกัน โกงมาติเถอะ
กงมาแต่เทิงบ่สังกะสีไผได้เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ
ร้าน
บ่ได้หน่อยช่วงนี้ได้เฮ็ดให้บ่ใจเฮ็ด
ไม่ต้องหญิงเนาะจะคุย
สนับสนุนโดย นินเฟีย เซรั่ม สูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบาง แพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ บางเบา ซึมง่าย บ่ก่อเกิดให้สิวอุดตัน สนใจ LINE @NC Shop หรือ Facebook นินเฟีย Thailand.